สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะครับ มาเจอกันอีกรอบครับ
เร่งก่อนวะ โยกก่อนวะ อย่าเพิ่งปืดไปทีเดียวอ่ะ ผมว่าตรงนั้นไม้มันต่ำเลยนะ ไม้มันสูงกว่า เดี๋ยว ค่อยๆ ตรงนี้แหละ โยกอะ หาไม้มาอีก หาไม้มาอีก บิดอีก
มันไม่ไปเลยดิ
เอามันขึ้นมาก่อนเถอะนะ
เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อน
ไปนู่นมันจะหาเละเด้อนู่น นู่น ไปคะนาเนี่ยมันเละดิ
ไปตัดต้นยูคามาอีกไหม
ต้องคุยกันเลย
นี่ต้นนี้ นี่ต้นเนี่ย ไม่ได้
ถุงปุ๋ยหมดแล้วบ่ครับ นี่ขุดเลย ขุดขาดเลยครับ ตรงนั้นขุดขาดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่ไม้ไปอีกท่อนครับ
ไม้ยูน่ะ ไม้เพาะไม่ใช่นี่ไม้ยูน่ะ
อ่ะ สายพานมันน้อยเส้นเกินไป ผมว่ากำลังเวลาดันแรงๆ แล้วนะครับ สายพานลื่นครับ เดี๋ยวจะเข่งสายพานหน่อย ให้ช่างเทืองบรรลัยยนต์จัดการครับ
มีถุงปุ๋ยไหม ยืมถุงปุ๋ยหน่อยนะ
ถุงปุ๋ย เอาลองนะ ลองขานั่งนะ
เอ้ย ลงไปเลยเทือง ไหนๆ เองก็ไม่อาบน้ำอยู่แล้ว
คุณมีบูทไหนกุญแจ มันขันยาก มันเป็นตัวตั้งมาไง
มานี่ จับเอาไปให้เขาเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ตกน้ำตกท่า
อันนี้
โอ้ มันสมุดดา เอ้ย ดูมันสมุดดา
รู้สึกว่าแรงกว่าเก่าเนี่ยเนาะ
เวลามันดันไปมันชอบข้าง
ข้าง ดันแรงเกิน
ข้างในขัน เอาอะไรขัน ฮะ เครื่อง ข้างในเอาอะไร
ไปดันเร่งก็ไม่ไป
เดือนนี้
นี่
โอ้โห ทำไม่ได้อีก โอ้โห
ขันข้างนอกได้ไหม
คุณ ช่างเอียว ผมยังไม่ได้ว่าอะไร คุณก็ทำไปสิ
เอา เออ โอ้ ไม่ออก ออกแต่อันนี้ ออกแต่ลูกปืน
เอ้ย กุญแจดีๆ ก่อน
เอาเคียวมาตัดถุงอีก
ถุงหมดแล้วบอก เอามาถ่ายเขาออกเลยดิ
ถ้าขึ้นได้นี่
ถ่ายมันเบาไปเลยพี่เนาะ
ถ้าขึ้นได้นี่แสดงว่า เป็นเพราะยกความดีความชอบให้ช่างเอี่ยวเลย ก็ไม่ให้ขึ้นได้
ได้
ความผิดทุกอย่างหายหมดเลย
<laughs>
ความดีของเราเลยครับ นี่แหละ หัวเออคนลง
นี่ครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจนี่ไม่มีใครครับ นู่นไม่มีอะไรยืนจับโทรศัพท์เฉยๆครับนู่นฝั่งนู่นนะ เนาะ ใช่ไหมช่างเอี่ยว เออ ดีแต่ปากว่าเขาที่เนาะ เออ เนาะ นั่นแหละ โอ้โห ไอ้คนทำนี่ผิดตลอดเลย
เขายืนชี้ชี้เขาถูก
เออ
แต่คนทำนี่ผิด
แล้วที่ว่ามันจมลึกๆนี่เพราะอะไรครับนี่
เดี๋ยว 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 ผมมาขุดตรงนี้เอาไม้นี่ลงอีกสักหน่อยหนึ่ง ให้สูงกว่า
ฮะ
เอาไม้นี่ลงอีกสักหน่อย
เอารองไปเลยวะ ขาคุณอะ ถ้าขึ้นรอบนี้นี่ ยกความดีความชอบให้ช่างเอี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเอี่ยวจะลองอีกรอบนะครับ ขาดครับ ไม่ขึ้นหรอก ผมดูแล้วนี่ ลักษณะนี้คงจะไม่ขึ้นแน่ๆ โอเคนะครับ
บ้านชายใหญ่กัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเอา
บ้านชายใหญ่ใหญ่ขนาดไหน
รถแมคโครก่อน
ขนาดไข่
บ๊ายบายครับ